สวัสดีครับน้องจอยคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของน้องจอยครับงวดของวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะโอ้โหน้องจอยฝันแม่นมากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไอตั้งแต่มาทำคลิปน้องจอยนี่ยังไม่ทันหลุดสักงวดเลยเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมเลขของน้องจอยครับในคลิปแรกเลขก็เข้า 1551 เนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันออกทะเบียนรถของน้องจอย
ค่ะ
ครับแล้วก็มาคลิปที่2ก็คือโค้งสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
ครับโค้งสุดท้ายที่ว่าน้องจอยฝันว่าตัวเองน่ะไปจับฉลากเนาะ
ค่ะ
จับฉลากแล้วก็ จับเลขได้ 1195
ค่ะ
ครับ
แต่เขามาให้เห็นหนึ่งหนึ่งอ่ะ ซ้ำข้างหลังอีกนะ
อ๋อก็คือมาฝันอีก
แต่หนู มาฟันเห็นซ้ำข้างหลังอีกหนึ่งอีก ไอ้หลังเลขห้าอีกหนึ่งอีก
อ๋อครับครับแปลว่าเขาย้ำจน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะไม่เอาเขาบอกนะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ เลขแตก3ตัวเลยเนาะของน้องจอย
ค่ะ หนูก็ไม่คิดว่าแตกเหมือนกัน หนูซื้อ5 บาท
ครับท่านผู้ชม ครับเพราะว่าจับฉลากได้มันมี1มี9มี5
ค่ะ
เลขมันออก951
ค่ะ
ถ้าใครซื้อตามก็จะถูก3ตัวโต๊ด
ค่ะ
สุดยอดเลยเนาะครับแล้วก็เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็ออกด้วย
ไอ ว่าร้อยปกติว่า125ใช่ไหมในฝันแต่ว่าจริงๆมัน115
ใช่ โอ้ก็1551เนาะ
ค่ะ
แปลว่าเขาฝันให้เราฝันย้ำ เลขที่ตัวที่จะออก
ค่ะ
ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะใน งวดที่ผ่านมาที่ว่าฝันเห็นรถยนต์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เห็นในนี้เห็นสองครั้งเลยรถยนต์
ครับ
ฝันเห็น
ไอ้ ครั้งที่สองนั้นฝันว่ายังไงนะ
ก็ฝันว่า เขามาส่งของเนี่ยแหละ แต่รถปิกอัพหนูมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ครับ
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมหนูว่าแกยังไง แกยังไงหนูก็ไม่รู้ว่าหนูว่ามากับปิกอัพแน่เลยหนูคิดเงี้ย
ครับ
เขามาให้เห็นหนูเห็นสองครั้งอ่ะ
ครับ
เกี่ยวกับรถ
ครับ ครับแล้วก็มาฝัน ย้ำอีกก็คือจับฉลากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้195เนาะ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวในงวดนี้ครับน้องจอยก็ฝันต่องวดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวให้น้องจอยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่า ฝันว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับ
หนูฝันว่าหนูฝันเมื่อคืนนะคะฝันว่าพี่คำแก้ว
ครับ
ขับรถของพี่อะค่ะ
ครับ
ขับปิกอัพอะรถปิกอัพมารับหนู แต่ไม่ ปากทางนั่นแหละ
ครับครับ
แล้วมารับหนูว่าพาไปหนูไปถ่ายคลิปหนูก็ขึ้นไปกับพี่นั่งกับปิกอัพไปกับพี่
ครับ
ไปแต่ว่า พี่พาหนูไปถ่ายที่ไหนไม่รู้
ครับ
ว่าในแถวบ้านก็ไม่ใช่มันเป็นเหมือนตัวเมืองมั้ง เหมือนมันเหมือนเป็นศาลหลักเมืองหรืออะไรเงี้ยนะ
อืม
ไปแล้วไปเดินไปเรื่อยๆไปก็ว่าถ่ายตรงนี้แหละเหมาะแล้ว พอจะถ่ายปุ๊บก็มีรถไฟมาสวนไปมาเยอะแยะเลยพี่คำแกบอกว่า ไม่ได้ถ่ายแล้วหนูเสียงมันดังเขาว่างี้
ครับ
ไปขึ้นรถขับขี่รถไปถ่ายที่ใหม่อีกเขาบอก
ครับ
ก็พากันขี่นั่งไปถ่ายที่ใหม่ไปที่ตรงป่ามั่งตอนนี้เหมือนป่ายางหรือป่าอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
ไปกับพี่ตอนนี้ก็ จะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายก็ถ่าย แต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูถ่ายอะไรนะ ก็ถ่ายพอถ่ายเสร็จก็พี่ว่าป้าไปกินข้าว
ครับ
ก็พาพี่คำแก้วพาหนูไปนั่งกินข้าว ขี่ปิกอัพนี่แหละไปนั่งกินข้าวไม่รู้ว่าที่ไหนอีก ไม่รู้ว่าเป็นที่บ้านของใครก็ไม่รู้นะ
ครับ
ไปนั่งกินข้าวกินเสร็จพี่คำแก้วบอกว่าป้าพี่เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยว
ครับ
ก็พาหนูนั่งปิกอัพไปเที่ยวอีกวนไม่รู้วนตรงไหนวนไปมาไปมาจนหนูสะดุ้งตื่น
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ก็แปลว่า ในรอบนี้ฝันแปลกเนาะ
ค่ะ
ฝันเกี่ยวกับ คำแก้ว
ค่ะ
ก็คือแฟนของเขยอีสานใต้
ค่ะ
ครับ ฝันว่าเขาขับรถมารับ
ค่ะ
ไปทำคลิป
ค่ะ
แล้วก็พาไปเลี้ยงข้าว
ค่ะ
พาไปเที่ยว
ค่ะแต่ว่านั่งปิกอัพเนี่ยเป็นปิกอัพสีดำหนูก็แปลกว่าหนูไม่เคยเห็นรถปิกอัพพี่นะ
ครับ
ว่าเป็นรถปิกอัพสีอะไรจนหนูถามพี่ว่าปิกอัพสีอะไรของพี่น่ะ
ของพี่นะสีเทาดำ
เหรอแต่หนูออกเห็นดำอ่ะ
ครับ ครับ
ในฝันหนูอ่ะ
ในฝันนั่นคือคำแก้วเป็นคนขับ
ค่ะพี่คำแก้วเป็นคนขับ
ครับแต่ในเรื่องจริงนี่พี่คำแก้วเขาขับรถไม่เป็นนะ
เหรอ
<laughs> ครับครับแต่ก็ไปด้วยกันเนาะ
ไปด้วยกัน
ครับแล้วก็เขาพาไปถ่ายคลิป
ค่ะ
ครับแล้วก็พาไปกินข้าว
ค่ะ
พาไปเที่ยวก็คือ พอกินข้าวเสร็จก็นั่งรถ
นั่งรถปิกอัพคันนี้ไปอีก
ไปจนตื่น
ค่ะจนสะดุ้งตื่นเลย
อ๋อครับครับอืมแล้วถ้าอย่างนี้น้องจอยจะตีจะแก้ความฝันยังไง
ตามความฝันหนูจะเอากับทะเบียนรถปิกอัพนี่แหละค่ะ
ก็คือทะเบียนรถของพี่
ค่ะ
ถ้าทะเบียนรถของพี่มันก็จะ3735
ค่ะ
ครับ ก็คือตีใส่ตัวนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าในความฝันมันก็เกี่ยวกับรถอะเนาะ
ค่ะ
อืม
ตามหนูฝันนะถ้าเกี่ยวกับรถหนูชอบจะซื้อตามทะเบียน
ครับ อ๋อครับครับ ก็คือน้องจอยก็มาถามพี่เนาะว่าทะเบียนรถพี่ทะเบียนอะไรเนาะ
ค่ะหนูมาถามทะเบียนพี่แล้วก็รถพี่อะสีอะไรหนูไม่เคยเห็น
ครับครับ
ก็เลยบอกพี่เอาสีออกดำเอาก็เหมือนความฝันหนูจริงไหม
อืม ครับ
ว่า
ถ้าเป็น อายุของพี่คำแก้วเนาะก็น่าจะ40 41ปี
อ๋อ
ครับ
41จะเข้า42เหรอ
ครับ อืมของพี่คำแก้วนะครับครับก็คือตัวนี้เนาะที่น้องจอยตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ครับครับ ก็คือตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ทะเบียนรถผมก็3735ครับถ้าตัดก็จะเป็น 37 35 75แล้วก็33ครับ
ค่ะ
เลขทะเบียนรถผมเนี่ยครับเคยออกมาแล้ว ทุกตัว
เหรอ
ครับ
อืม
ตั้งได้ป้ายแดงมาก็ออก ใช่ ป้ายขาวมาก็ออก
หนูแปลกเหมือนกันหนูไม่เคยฝันหนูฝันเห็น
ครับออกครบแล้วแต่ไม่แน่ในงวดนี้ น้องจอยมาฝันเห็นอีกเนาะ
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้ ครับก็ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูครับว่าแนวทางความฝันของน้องจอย ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอเก็บไว้ดูเนาะ
ค่ะ
ครับครับ ก็น้องจอยก็เล่าตาม
ตามความฝันตัวเอง
ความฝันที่ตัวเอง ฝันเห็นแล้วก็ตีตามความเข้าใจของตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ ก็มีประมาณนี้ครับแล้วน้องจอยแล้ว ในงวดที่ผ่านมาเลขที่ตัวเองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปเนาะ
ค่ะ
ได้ซื้อบ้างไหม
หนูซื้อ5 บาทสามตัวหนูไม่เคยเล่นสามตัว
อ๋อก็คือถูกเลข3ตัว
ค่ะ
3ตัวโต๊ด
ค่ะ5 บาทแล้วก็
5 บาท
51 10 บาท
51 10 บาท
หนูว่าจะไปซื้อที่โรงงานอีก51เขาอั้นหนูก็เลยไม่ซื้อเลย <laughs> หนูก็ซื้อแต่ไอ้สามตัวโต๊ดนะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็โนนถูกเลขใบเขา10 บาท
อ๋อก็ยังดีเนาะ
ค่ะ
ครับครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับงวดของวันที่16พฤศจิกายน66ครับแนวทางความฝันของน้องจอยครับเดี๋ยวถ้ายังไง ใกล้ๆเลขออกเนาะเดี๋ยวพี่มาหาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเผื่อฝันอีก
ครับเผื่อฝันเพิ่มเติมใช่จะได้เล่าให้ ท่านผู้ชมฟังเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการเสี่ยงโชคเนาะ
ค่ะ
ครับครับพี่ก็ขอขอบคุณ น้องจอยมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังครับมีอะไรจะบอกถึงท่านผู้ชมไหมครับ
พูดยังไงเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ครับ
ขอให้ <laughs> หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสม ความปรารถนาค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน
ครับสาธุเนาะน้องจอยเนาะ
สาธุนะคะ
ครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มืดแล้ว <laughs> ครับเพราะน้องจอยก็เพิ่งเลิกงานครับท่านผู้ชมครับ